2023เว้ย Yeah man.
2023.
4 million coming up.
4 ล้านเว้ย
Huh.
Yeah.
Don't play
สวย
Can be fucked with.
Yeah. Big rack nigga, no cap. Yeah man, 200,000 ภายในวันเดียว Yeah ใช้ชีวิต yeah, I'm just staying fair กูบอกไปแล้วว่าทางที่เดินกูไม่มีวันชิล
เอ้ย กูคือ one mil ทำ1 ล้านภายในวันเดียว200,000กูเสียกับเสื้อ50,000กูเอาไปเที่ยว เห็นมึงอยากจะเหน็บมึงอยากจะกัดกูว่าไม่เฟี้ยวรองเท้ากูหลุยวีเดี๋ยวทืบหน้าให้ปากมึงเบี้ยวที่พวกมึงได้ในอินเทอร์เน็ตแต่ตัวจริงใจมึงฟอและชีวิตจริงพวกกูนั้นบอมึงหวังให้กูนั้นฟอกูอยู่กับบาร์ใน Airbnb เงินพวกกูมีเป็นกอง And all the people sleeping on me บอกมันอย่าเอาแต่นอน
ก่อนที่กูจะนอนเอาเงินมากองวางเพื่อนกูทิ้งรอยเท้าไว้ให้มึงมองให้พวกมึงลองตาม Yeah, I been broke ไม่มีแดกกันมาลองทำกูยังเป็นคนเดิมที่ไม่เคยโดนเมินเคยโดนมองข้ามมึงบอกกูไม่เอาไหนกูไล่มึงกลับไปทบทวนกูไม่ต้องการรับสายโทรศัพท์เพราะว่ามันรบกวนน้ำที่อยู่ในแก้วพวกกูมีส่วนผสมกันครบถ้วนที่มึงนั้นเก่ากันมาจากไหนไปเรียกมาพบด่วน
กูอยากจะรบกวนให้พวกมึงกลับไปทบทวน สิ่งที่มึงแคปในแรปกูว่าพวกมึงมีครบถ้วนกูเปิดจุก backpack boy skin แม่งยังอบอวนทุกครั้งที่อยู่ในสตูกูดูคนเดียวจนหมดมวนกูเป็นผู้ชายประเภทที่เปย์ผู้หญิงจนหมดตัว แต่ถ้าอีดอกมันหลอกกูเธอโดนปลดชัวร์บนคอกูVV กูเคลียร์เพชรโคตรมัวมึงบอกว่ามึงมีเงินไอ้ห่ามึงโคตรมั่ว
โทษคนอื่นไปทั่วแต่พวกมึงเลือกที่จะไม่โทษตัวเอง กูเคยพกปืนในกระเป๋าอีกข้างหนึ่งเงินสดในกางเกง และได้โปรดอย่ากวนตีนกู กูไม่ได้เป็นกันเอง กูให้พวกมึงดูเงินที่พวกกูเอามาเลงกูไม่มีสมองไม่มีปัญญาที่จะหาแดกแต่ทำไมละเงินมันถึงอยู่คู่กูเหมือนกับฝาแฝดเดินมาโคตรจะนานแล้วกูกับเพื่อนรู้สึกมันขาดแตกมึงไม่รู้กันลีกูไล่ให้แน่มึงกลับไปหาแขก
ไล่แม่งกลับไปหาแขกในมือกูเต็มไปด้วย